สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ ผลิตภัณฑ์ Product ของเกม Uncharted Waters Origin ในการปรับปรุงระบบวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม น่าสนใจมากๆครับ สัตว์มาให้เราเลี้ยงเหรอ สัตว์เลี้ยงนะ เป็นหมากับแมว น้องหมาน้องแมว ตัวละสามร้อย <laughs> อันนี้ชีวิตจริงก็ไป ซื้อมาตัวละสามร้อยได้เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อ่านี่มีความสามารถด้วยนะครับ ถ้าเป็นน้องหมาเนี่ย จะทำให้เวลาเราไปแลกเปลี่ยนสินค้าได้ของเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยครับ trade good gain among สามเปอร์เซ็นต์ <laughs> คุ้มไหมคุ้มไหม อ่าแล้วก็นี่ น้องแมวน้องเหมียว อ่ามีพลังในการ gathering power เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ในการสำรวจ รวบรวมของ รวบรวมเสบียงนะสิบ สิบ สิบหน่วยขึ้นมาเลย ในการสำรวจดินแดนน้องเหมียว น้องลูน่า น้องลูน่าเออลูน่านะนี่ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรเอ่ยชื่ออะไรเอ่ย แม็กน้องแม็ก <laughs> น้องแม็กกับน้องลูน่า อ่าเป็นไงครับท่านผู้ชม ชอบน้องหมาน้องแมวก็จัดไปเลยนะครับแล้วก็จะได้ติดสอยห้อยตามในเมืองด้วยด้วยนะ วิ่งเป็นพวนเลย <laughs> โอเคครับมีอะไรน่าสนใจผมก็จะมาแนะนำนะครับอย่างอื่น ปล่อยผ่าน ปล่อยจอยปล่อยจอยหมดของแพงๆทั้งนั้นแต่สองตัว น้องหมาน้องแมวนี้ ถูกถูกใจเนี่ย <laughs> โอเคครับมีอะไรน่าสนใจผมก็จะมารีวิวนะครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ